ONE Championship โจณัฐวุฒิเนื้อเต้นได้ชกมวยไทยบนเวทีลุมพินี สิ้นสุดการคอยโจณัฐวุฒิเตรียมขึ้นชกมวยไทยที่สนามมวยเวทีลุมพินีเป็นครั้งแรกในชีวิตเตรียมเสิร์ฟความมันขั้นสุดให้แฟนหมัดมวยประทับใจในศึก ONE Fight Night สิบเจ็ด โจณัฐวุฒินักชกมาสุขุมวัย สามสิบสี่ ปีจากเมืองย่าโมโครดคลุกคลีกับวงการหมัดมวยมา ยี่สิบ กว่าปีกำลังมีคิวขึ้นชกกติกาไว้ที่สนามมวยเวทีลุมพินีอันเป็นตำนานครั้งแรกในชีวิตโดยจะพบกับลุคลิซซี่จอมบูวัย ยี่สิบเจ็ด ปีมวยไทยตัวตึงของสหรัฐอเมริกาที่จะมาเปิดตัวครั้งแรกบนรายการระดับโลกโดยเตรียมวัดฝีมือกันในศึก ONE Fight Night สิบเจ็ด ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทราในช่วงเวลาไพรไทม์อเมริกาซึ่งตรงกับเวลา แปดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม หกสิบหก โจ ณัฐวุฒิ ในวัยเด็กโจณัฐวุฒิที่ย้ายไปอาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รู้จักกับการแข่งขันมวยไทยที่สนามมวยเวทีลุมพินีในฐานะผู้ชมจากทางบ้านเท่านั้นก่อนชีวิตพลิกผันได้ก้าวมาเป็นนักสู้แบบเต็มตัวโดยโจณัฐวุฒิย้อนความทรงจำสมัยยังเป็นเด็กให้ฟังว่า ความทรงจำแรกของผมกับสนามมวยเวทีลุมพินีคือตอนเป็นเด็กเคยดูผ่านๆทางจอโทรทัศน์เท่านั้นยังไม่ได้ชอบอะไรมากมายส่วนใหญ่ผมชอบดูกีฬาฟุตบอลมากกว่าด้วยซ้ำจนกระทั่งอายุ สิบห้า ปีผมเริ่มหันมาชกมวยจริงจังถึงทำให้สนใจดูการแข่งขันมวยไทยมากขึ้นครับ โจ เวอร์ซัส ตะวันฉาย ล่าสุดโจณัฐวุฒิได้โอกาสขึ้นโชว์ฝีมือบนสังเวียนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นครั้งแรกในเกมบู๊เดือดกับตะวันฉาย พี เค แสนชัยในกติกาคิกบ็อกซิ่งศึก ONE Fight Night สิบห้า เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งสร้างความทรงจำที่ดีให้กับตัวเองไปไม่น้อย ตอนเป็นเด็กผมไม่ได้ตั้งเป้าอยากชกบนเวทีไหนมากเป็นพิเศษแต่แค่ใฝ่ฝันว่าอยากมีโอกาสได้ไปชกในรายการใหญ่ๆมากกว่าการได้เจอกับตะวันฉายในไฟต์ล่าสุดคือครั้งแรกที่ผมได้ชกที่เวทีลุมพินีแต่เป็นในกติกาคิกบ็อกซิ่งมันเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมและสนุกมากครับ โจพร้อมแล้วสำหรับการชกมวยไทยที่เวทีลุมพินี ถึงตอนนี้โจณัฐวุฒิที่กำลังเตรียมสู้ในกติกามวยไทยเป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งปีห้าเดือนอดปลื้มใจไม่ได้ที่จะได้กลับมาโชว์ฝีมือในสนามมวยเวทีลุมพินีที่ได้ชื่อว่าเป็นเมกะของศิลปะมวยไทยโดยเจ้าตัวพร้อมสู้เต็มที่ให้ทุกคนประทับใจเหมือนเดิม ไฟต์นี้จะเป็นการชกมวยไทยที่สนามมวยเวทีลุมพินีเป็นครั้งแรกของผมมันคือสนามมวยในตำนานผมชกมวยไทยมาหลายปีแล้วในที่สุดก็ได้ชกที่นี่สักทีผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเป็นพิเศษเพราะเป็นนักชกประเภทสู้แบบเต็มที่อยู่แล้วขอทำให้การแข่งขันออกมาสนุกมากที่สุดเท่านั้นก็พอครับ แฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้าชมศึก ONE Fight Night สิบเจ็ด ในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์และติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ วัน ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี เอม ที เอช